สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเพชรบุรีกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน ว่าเราจะไปไหนกันบ้าง ไปครับ
โกโก้
เดินทางมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งห้อยขาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกัน ไปตามไป
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศแบบสวยมากเลยครับ
ดูสิครับวิวสวยมากเลยครับ มาแล้วครับอาหารเรา หมูสะเต๊ะสิบไม้ เกาเหลา ลูกชิ้นเด้งยักษ์ บะหมี่สองก้อนจุกๆครับ นี่ครับดูกันชัดๆโอ้โหน่าทานมากเลยครับเส้นเล็กต้มยำเบคอน
ไส้กรอกไส้กรอก
โอ้โหเน้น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 
ไส้กรอก จ้ะ
ไปครับลุยกันต่อหลังจากเราอิ่มท้องแล้วนะครับเราก็เดินทางกันต่อเพื่อไปที่พักเรานะครับ วันนี้เราจะไปไหนติดตามกันครับ มาถึงแล้วครับเขื่อนแก่งกระจาน วันนี้เราจะพักกันที่เรือนวารีรีสอร์ท
ที่พักเราก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสไตล์ล็อบ เยี่ยม
ห้องพักเราคืนนี้นะคะ ที่เรือนวารี ห้องล็อกเจ็ด เข้ามาก็จะมีโซฟาแดงนะคะ นั่งได้ประมาณ สองสามคนเลย มีทีวี มีเคเบิล พี เอส ไอ มีที่วางของ มีเตียง หมอนคนละใบนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว มีเก้าอี้นั่งนะคะ โซฟาเล็ก อ่า มีไม้แขวนเสื้อ สองอัน กาน้ำร้อน ทิชชู่ แก้ว ไดร์ น้ำดื่ม แล้วก็มี ตู้เย็น ขนาดเล็ก ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำร้อน มี rain shower
หลังจากเราพาทุกคนดูที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะลงเล่นน้ำ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย มีสไลเดอร์ อุโมงค์น้ำให้เราเดินเล่น ดูสิครับ บรรยากาศสนุกมากครับ เด็กๆเล่นกันเต็มเลยครับ สระก็ไม่ลึกมากนะครับ
นะครับ อุโมงค์อุโมงค์
มีเรือล่องแก่งผ่านมาแวะทักเราด้วยนะครับ